อ้วนแล้วอ้วนเลย คนส่วนใหญ่ลดยาก งานวิจัยชี้ เพราะสมองและฮอร์โมนที่เปลี่ยนไปอย่างถาวร ผลจากการอ้วนก็คือ เซลล์ไขมันเริ่มเหนื่อยในการแบ่งเซลล์ เพื่อเก็บเพิ่ม จะใช้วิธีเอาเซลล์เดิมๆ ยัดอัดเข้าไปในไตรกลีเซอไรด์จนเซลล์บวมเปล่ง เบียดกันเองจนเครียด และจะเริ่มปล่อยสารพัดสารก่ออักเสบ ทำให้ร่างกายอยู่ในสภาพอักเสบอ่อนๆ อยู่ใกล้อวัยวะไหน อวัยวะนั้นต้องระวัง ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากความอ้วน หนึ่ง ดื้ออินซูลิน เกิดเบาหวาน สารก่ออักเสบทำให้กล้ามเนื้อ ตับ ไขมัน ดื้อต่ออินซูลินโดยตรง สลายกรดไขมันมาเยอะจัด ทะลักเข้าเซลล์ เซลล์ stress ดื้อต่ออินซูลินค่ะ สอง ไขมันในเลือดผิดปกติ สลายกรดไขมันเยอะ ตับเปลี่ยนแปลงไตรกลีเซอไรด์เยอะ แอล ดี แอล สูงตามมา สภาวะอักเสบยิ่งเพิ่มสารอนุมูลอิสระอัด แอล ดี แอล จนเป็น Oxidized แอล ดี แอล มาก ตัวนี้ค่ะ พอกผนังหลอดเลือดได้อย่างดี สาม ไขมันพอกตับ กรดไขมันสลายมาเยอะ ทะลักเข้าตับ ตับสลายไม่ทัน กองอยู่ในตับนี่แหละค่ะ อนาคตเป็นตับผังผืดจนตับแข็งได้ สี่ ความดันสูง สารก่ออักเสบทำให้ขาดตัวขยายหลอดเลือด ความต้านทานสูง ระบบประสาทซิมพาเทติกทำงานมากขึ้น เพิ่มความดัน ไขมันเบียดท่อไต ซิมพาเทติกทำให้ไตหลั่งระบบฮอร์โมนจนเกลือคั่ง ความดันสูงขึ้นอีก ห้า ไขมันแทรกผนังหลอดเลือดเร็วขึ้น ผนังหลอดเลือดอักเสบ ยอมให้ แอล ดี แอล ผ่านมากขึ้น พอกผนังไวขึ้นมากๆ เกิดสารพัดโรคหลอดเลือด โรคหลอดเลือดหัวใจสมอง หก หัวใจห้องบนเต้นพริ้ว เนื้อเยื่อไขมันรอบหัวใจขยายขึ้น หลั่งสารก่ออักเสบ จนทางเดินไฟฟ้าเสียหาย ทางเดินไฟฟ้าผิดปกติ กระแสไหลวน กระตุ้นตัวเองให้กล้ามเนื้อบีบไม่เป็นจังหวะ เลือดค้างนาน เสี่ยงเกิดลิ่มเลือด เจ็ด นอนกรนจนหยุดหายใจขณะหลับ เนื้อเยื่อไขมันที่คอเยอะ กดทับทางเดินหายใจส่วนบน ร่างกายสัมผัสกับออกซิเจนต่ำตอนนอน เป็นพักๆตลอดเวลา ภาวะแทรกซ้อนอีกสารพัด แถมมีปัญหาการนอนด้วยค่ะ แปด กรดไหลย้อน ไขมันช่องท้องเยอะ เพิ่มความดันช่องท้อง เนื้อเยื่อไขมันรอบหูรูด ส่งการอักเสบถึงหูรูดโดยตรง หูรูดหลวม ความดันสูง ดันจนเปิดหูรูดกลายเป็นกรดไหลย้อน เก้า นิ่วในถุงน้ำดี คอเลสเตอรอลถูกขับลงในน้ำดีเยอะ เสียสมดุลองค์ประกอบในน้ำดี คอเลสเตอรอลตกตะกอนง่าย ในที่สุดเป็นนิ่ว สิบ ผลเชิงกลต่อกระดูกและข้อ น้ำหนักที่มากขึ้นต้องใช้กล้ามเนื้อหลังประคองมากในท่าทางต่างๆ มักจะปวดหลังช่วงล่างบ่อยขึ้น และ สิบเอ็ด ถุงน้ำในรังไข่หรือ พี ซี โอ เอส รังไข่โดนอินซูลินกระตุ้นเยอะ ซึ่งมีฤทธิ์กระตุ้นการสร้างฮอร์โมนแอนโดรเจน ไข่ไม่ตกเรื่อยๆ สะสมเป็นถุงน้ำเล็กๆ เต็มรังไข่ จริงๆ ยังมีผลต่อเนื่องอีกมากมายค่ะ ทั้งโรคทางจิตเวช โรคหมอนรองกระดูกปลิ้น และที่สำคัญคือโรคมะเร็งบางชนิด โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ ลดความอ้วน ลดได้แทบทุกความเสี่ยงค่ะ โดยเฉพาะโรคที่เกิดจากไขมันกระทบหลอดเลือด ทั้งหลอดเลือดสมองและหลอดเลือดหัวใจ ในทางการแพทย์จีน จึงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและความสะอาดของหลอดเลือด โดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจตีบ ตัน ควรได้รับการรักษาจากต้นเหตุแบบองค์รวมตั้งแต่เนิ่นๆ เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาล้างหลอดเลือด มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สี่ร้อย ปี เพื่อลดการรวมตัวของก้อนไขมันในชั้นกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ลดการแข็งตัว และเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด หลอดเลือดทั่วร่างกายจึงโล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างเพียงพอ ป้องกันรักษาโรคหลอดเลือดตีบตันจากต้นเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า